ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ทำยังกับตัวเองถูก ช่วยศาสนาไว้ พชร์ ลั่นไม่ได้เข้าข้างพระ ทำยังกับตัวเองถูก ช่วยศาสนาไว้ พชร์อานนท์ขอออกความคิดเห็น ไม่ได้เข้าข้างพระ แต่จริงของกนก แค่กล้ามีอะไรกับพระก็สุดแล้ว จะมาโทษแต่พระข้างเดียวก็ไม่ถูก จากกรณีเป็นที่พูดถึงสนั่นโลกโซเชียล ของทิดกาโตะพระนักเทศน์ชื่อดัง หลังจากก่อนหน้านี้มีคลิปออกมาแฉ เสียงคล้ายกับทิดกาโตะสนทนากับหญิงสาวรายหนึ่ง จนท้ายสุดแล้วหลวงพี่กาโตะก็สึกออกมา พร้อมยอมรับมีความสัมพันธ์กับหญิงสาวที่ชื่อตองจริง ล่าสุด สามสิบ พฤษภาคม หกห้า ผู้กำกับมือทองพชร์อานนท์โพสต์คลิปวิดีโอที่ผู้ประกาศข่าวกนก รัตนวงศ์สกุล เล่าเรื่องกรณีทิดกาโตะผ่านรายการหนึ่ง พร้อมแสดงความเห็นว่า แต่เรื่องนี้หมอปลาสับสนอะไรหรือเปล่า ตองมีอะไรกับพระ และตองตามเนื้อหาตามสตอรี่ ก็ฟังชัดอยู่แล้ว ได้เงินจากเรื่องนี้ไปเยอะหลายแสน และหมอปลากำลังพูดยกความดีความชอบให้ผู้หญิงคนนี้ เพราะผู้หญิงคนนี้ พระรูปนี้จึงถูกแฉ มันฟังดูแปลกๆไหม หมอปลาไปตั้งสติดีๆนะ อย่าสับสน ถ้าเกิดมีใครบางคนบอกว่า ผู้หญิงคนนี้ตั้งใจจะหาเงินจากพระ หรือผู้หญิงคนนี้วางแผนเอาตัวเข้าแลก ในขณะที่พชร์อานนท์แสดงความคิดเห็นเช่นเดียวกัน ไม่ได้เข้าข้างพระ แต่จริงของพี่กนก โดยพชร์เผยว่าไม่ได้เข้าข้างพระนะ จริงของพี่กนก ผู้หญิงเคยให้สัมภาษณ์ ตบมือข้างเดียวไม่ดัง ถูกต้องที่สุด แค่ผู้หญิงกล้ามีอะไรกับพระ ก็แย่มากแล้ว พระก็คน เราเป็นผู้หญิง เราต้องรักนวลสงวนตัวหรือเปล่า แค่กล้ามีอะไรกับพระก็สุดแล้ว จะมาโทษแต่พระข้างเดียวก็ไม่ถูก พระยังหนุ่มยังแน่น ยังใช้การได้อยู่ จับนิดเดียวก็ชูชันแล้ว ถ้าเรามีจิตสำนึกสักนิดว่าเขาเป็นพระ มีเจตนาอื่นแน่นอน หรือการที่ผู้หญิงมามีอะไรกับพระเป็นการถูกต้อง ถ้าพระทำลายศาสนา ผู้หญิงก็ตัวทำลายด้วย เพราะไปหาเขาถึงเขื่อนยามวิกาล มันถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นพระรูปอื่นระวังให้ดี จะมีผู้หญิงอีกมากที่กล้าจะมีอะไรกับพระ เพราะได้ทั้งเงินและถูกการยอมรับจากสังคม เข้าใจอะไรกันผิดหรือเปล่า เราต้องช่วยกันดูแลศาสนา พระท่านก็ยอมสึกแล้ว แต่ผู้หญิงออกมาแถลงข่าวตามสื่อทีวี ทำอย่างกับตัวเองถูก ช่วยศาสนาไว้ ไม่ใช่นะหนู คิดผิด คิดใหม่ ขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ